นะ หนูทำอะไรทีนี้
ทำโปรตีน
ทำโปรตีน
โปรตีนทำโปรตีนสีชมพู
ทำสีอะไรลูก
สีชมพูกับสีเขียว
สีชมพูกับสีเขียว อ่ะอันนี้เป็นเหมือนเอา นั่งดีๆ
ชมพูกับสีเขียว
หนูชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนหนูชื่อเด็กหญิงอะไร
แม่ ใครเรียนนะเรียนเสร็จแล้ว
กัญญาณัฐวงศธร วงศธรอะไร
หนูพูดในโรงเรียนนะ
เออ
หนูพูดเก่งจริงๆ
เหรออ๋อหนู มันยังไม่ได้กิน <laughs> อย่าไปกิน
ไม่มีนะ
อย่าเพิ่งกิน
ไม่อยากกิน
อย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อจะให้ทำเดี๋ยวทำตามพ่อก่อน
ตามป้า
อ่าเดี๋ยว
เล็บเขียว และชมพู
อ่า อ่ะพูดก่อนนี่พูดก่อนเอาไปนั่ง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  นั่งนั่งนั่ง
เอาชมพูก่อน
ฮะ
ชมพูก่อน
ตัวนี้ เปรียบเสมือนร่างกาย
จะเอารวมกัน
เปรียบเสมือนร่างกายเรา นะ ร่างกายเราก็จะมีเลือดนะลูกเอานี้ใส่อ่ะบีบใส่ บีบใส่
น้ำแดงเหรอ
อ่าเป็นอุทัยทิพย์แทนน้ำเลือดนะแทนน้ำเลือด
จะกินได้ไหม
นะ
พ่อแล้วจะกินน้ำแดง
อ่า
จะกินน้ำได้ไหมล่ะ
นะกินไม่ได้อย่าเพิ่งกิน นะคะ อ่า
ทำมัน
แล้วข้าวสารเนี่ยเปรียบเสมือนเซลล์ในร่างกายตอนนี้เป็นข้าวสารนะข้าวสาร
ผู้สารมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
อ่าอ่ะหนูตักหนูตัก
มันจะเป็นแบบนี้จริงๆมันจะได้มองเห็น
อ่ะ เนาะเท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  เทอีก
พ่อหนูได้เห็นชัดเลย
หืม
หนูได้เห็นชัด
เห็นชัดไหมลูก
เห็น
อ่ะ
หนูเห็นเป็นสีขาวเป็นสีแดง
อืม
เริ่มเป็นสีแดงแล้วอะ
อืมอ่ะ อันนี้เซลล์ร่างกายของเรานะ น้ำมันเยอะ
กินไม่ได้
น้ำมันเยอะ
พ่อกินไม่ได้ พ่อมันกินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ลูกอ่าอันนี้เป็นเซลล์ในร่างกายนะ มีเลือด เนาะ
เลือดเหรอ
จ้ะ
น้ำเลือด
ใช่
น้ำแดงเหรอ
ใช่แล้วเลือดเป็นสีแดงไงลูก อ่าทีนี้เซลล์เด็กเซลล์เด็กเซลล์เด็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะเซลล์เด็ก นี่เซลล์เด็กก็จะใสบริสุทธิ์นะใสบริสุทธิ์เลย
ไม่ใช่มาเล่นเกมหรอกนะ
<laughs> <laughs> เซลล์เด็กนะ อ่าต่อไปเราก็จะเจอมลพิษมลภาวะ
พ่อจะใส่ยาสีฟันไหม ใส่ยาสีฟันด้วย มันจะได้เป็นฟอง
ไม่ได้ใส่ลูกอ่ะหนูก็หยดตัวนี้ทิงเจอเปรียบเสมือนสารพิษในร่างกาย
พ่อหนูอยากหยดเอง
นะหนูจะหยดเองเหรอ
เอาเยอะๆเหรอ ไม่อยากหยดเองอะ
เอาบีบบีบ บีบจืด โอ้อันนี้สารพิษในร่างกายไม่ว่าจะเป็น
พ่อหนูอยากบีบอีก
สารกันบูดสารเร่งเนื้อแดงถ้าผักก็จะมีสารเคมี นะยาฟอก
พ่อดำปึ๊ดปื๋ย
<laughs> น้ำพืชปืนอะไรเหรอ
อ่ะ ดำปึ๊ดปื๋ยอ่ะ
นะ สูบบุหรี่กินเหล้าสารประหลอดอะไรต่างๆเนาะ นะ
แอร์ถึงมือหนูเลย
อืมเนี่ยเปรียบเสมือนสารพิษในร่างกายเซลล์ของเราก็ได้รับผลกระทบหนูอย่าเอามาผสมกัน
เสร็จแล้ว
อ่าทีนี้กินผัดทอด
ดำผ้าดำปึ๊ดปื๋อเลย
กินผัดทอดกินมันด้วย
หนูอยากบีบเอง
อ่า
พ่อหนูอยากดูเองหนูจะถือเอง
อ่ะบีบบีบ อ่ะบีบบีบบีบ
หนูถือเอง
อ่ะถือถือถือ อ่า อ่าอันนี้ด้วยอ่ะอันนี้ด้วย กินมันกินผักกินทอดเนี่ย อืดอ่ะ เอาคนเบาๆคนเบาๆอืมคนเบา
มีคนเบาๆ เออดำปื๋อเลยอ่ะ
ๆดูนี่เดี๋ยวก็ดูเซลล์ในร่างกายนะเซลล์ในร่างกายใน A กับใน B ดูนะ
ดำปึ๊ดปื๋ยเลยอ่ะ
มันปื้อเลย น่ากลัวมากเลยเห็นไหม
กลัว
อืม
น่ากลัวจริงๆเลย
อืม
เหมือนผีกันละ
อืมเนี่ยมันมี
ผีดอกทุลา
มันมีสารพิษในลูกมันมีสารพิษทีนี้หนูจะกินโปรตีน นะหนูจะกินโปรตีนแล้ว
หนูจะเอาช้อนน้อยตัก
อ่ะมันช้อนน้อยเลย
หนูจะเอาช้อนน้อยตักกินเลย
เอา
หนูได้กลิ่นหอมน่ะ
หอมไหมลูกอืมอ่ะ คนนี้ทานโปรตีน ปั๊บ
กินไม่ได้
อืม
กินไม่ได้เหรอ
<laughs> อ่ะคน
กินไม่ได้เหรอ
เอ่อทานโปรตีนเอาไว้ดูแลสุขภาพนะ
กินไม่ได้เหรอ กินได้ไหม
เนี่ยสีก็จะดีขึ้นดีเอ้ยอย่าเพิ่งกินลูก <laughs> อย่าเพิ่งกิน หนูอย่าเพิ่งกิน อ่ะเอากินอีก
หนูได้กลิ่น
นะสีก็จะดีขึ้น นะสีก็จะดีขึ้น
หนูได้กลิ่นหอมน่ะ
อันนี้ใส่นิดเดียวเองนะนะ
หนูจะคนเอง
คนเบาๆนะ เห็นไหมสีเลือดดีขึ้นแล้วเห็นไหม
สี่
อ่าสีเลือดดีขึ้นแล้ว
แล้วมีสีดำอีกไหม
อืม
มีสีดำอีกไหมพ่อ
อ่ะมีอีกอ่ะเดี๋ยวพ่อจะใส่อีกอ่ะ อันเนี้ย
หนูอยากทำเอง
อ่ะหนูบีบเลยชึบ กินทุกคนก็กินคนนี้ก็กินคนนี้ก็กินกินเหมือนกันเลย
ดำเปื่อยเลย พ่อหนูไม่กล้ากิน
<laughs> แล้วทีนี้เราก็จะกินโปรตีน เราก็จะกินโปรตีนนะบำรุงสุขภาพนะ
พ่อหนูไม่กล้ากินอันนี้
นะ น่าคนๆเบาๆนะ
พ่อหนูอยากใส่น้ำอีก
แต่น้ำมัน นะแป๊บหนึ่ง อ่ากินผักกินทอดใช่ไหมเอาบีบ
หนูจะบีบเอง จะบีบเอง
อ่า
มันจะเป็นฟอง เหมือนมันเลยอะ
หืม
มาเลย
เหมือนมันก็มันมันไงลูก
อุ้ย
เอาทีนี้ตักอ่ะคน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 ค่อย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 คน ค่อยๆคนเห็นไหมสี
อุ้ย
เซลล์เราก็จะดีขึ้นนะต่างคนอีกคนดูตัวเอง อีกคนดูแลตัวเองอีกคนไม่ได้ดูแลตัวเอง
พ่อขออีกหน่อย ขอตั้งบีบเลยหนูจะบีบเอง
นะ
หนูจะบีบเอง
ขวาลูก อ่ะกินโปรตีนอีกกินโปรตีนอีก ครับ
หนูไม่กล้ากินนะ ของผู้ใหญ่ อุ้ยสีชมพูแล้วก็สีดำ
อืมไง
พ่อ
นี่ทิ้งไว้นี่เซลล์เราก็จะ
เริ่มขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น นะ
แล้วก็อร่อยไหม
อืมดีขึ้นดีขึ้นอ่ามาดูเซลล์คนนี้นะคนนี้ก็จะเริ่มป่วยเห็นไหม นะคนนี้ก็จะเริ่มป่วย
แล้วอันนี้ล่ะ
ส่วนคนนี้ที่ดูแลตัวเองแล้วเห็นไหม
แล้วก็ไม่เปื่อยด้วยเหรอ
เนี่ยไม่ป่วยนี่มาดูแลตัวเองอย่างดีเลยเห็นไหม
หนูได้กลิ่น
อืม ดูนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวหนูจะกินโปรตีนใช่ไหมลูก
ไม่อยากเอามารวม
กินเย็นก็ได้นะกินร้อนก็ได้อย่าไปจับของพ่อ เอาน้ำขนาดไหนแค่นี้ป่ะเอาออกไหม เอาออกอีกไหมนี่ เอาน้ำออกแล้วเอาน้ำแค่นี้ อ่าอ่าเทใส่
หนูอยากเอารวมกัน
มันจะเอารวมกันเลยเหรอ โอเคไป อืม
พูด้วย
อันนี้สีชมพูเป็นเชอร์รี่นะ ใส่แล้วมันก็จะเป็นสีชมพูนะแค่นั้น
จะมีเหรอ ใส่เยอะๆหน่อย
อือฮึ พอแล้วช้อนหนึ่งเลย ปิดฝา เอาคนคนคนเอาปิดฝา
เอาช้อนน้อย
เอาช้อนน้อยมันเข้าไม่ได้นะช้อนมันน้อย อ่าเช็คเลย
หนูว่าจะเขย่านะ
อืมเขย่าเลย ฮึบชึดชึดชึด
โอ้โห เขียวปุ๊บปึ๊กเปื่อยเลยอ่ะ
<laughs>
พ่อเอาสีเขียวเหรอ
ไหน
พ่อเอาสีเขียวเหรอ
จ้าพ่อจะเอาสีเขียว
พ่อทำไมไม่ไปรับหนูล่ะ
ฮะ
หนูรอพ่อมาตั้งหาก
เหรอ พ่อก็เลิกงานค่ำ
หนูก็รอพ่อมารับ
อืมเอากินเลยทีนี้
โอ้
โอ้เป็นสีชมพู
เวลาหนูขยับมันก็เป็นสีเลยอ่ะ
นี่ของพ่อก็เป็นสีเขียวเป็นชาเขียวด้วยนะ
ของหนูเป็นชาชมพู
อืม
เหมือนเสื้อหนูเลยอ่ะ
อืม อืมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยที่สุดเลยเยี่ยม หนึ่งโปรตีนนะครับ เลย
พ่อดูนั่นอะไรข้างบนน่ะ
นะยก
เดี๋ยวค่อยเล่น
ปิดฝาก่อน อืมเดี๋ยวมันจะหก จิ้ว อร่อยไหมลูก โอ้เยี่ยม โอ้ เยี่ยม